อ่ะโปรโมทขายของก่อนนะครับ วันนี้ก็ส่งโปร อ่าล็อตรองสุดท้ายนะครับ ออกที่ละหาหกชุดหนึ่งครับโปรข้างนะโปรหมื่นนะ ชุดไฟฟ้าโปรหมื่นนี่ใช่ทุกอย่างเลย นี่นะครับหมอบ้านผมเนาะ อยู่มิเตอร์นะขีดดำนี่ไงนะ นี่บ้านตรงข้ามเขาไม่อยู่บ้านถอดตู้เย็นออก อ่ะ นะครับ บ้านผมเนาะ นี่เนาะ ไฮโซลาเซลล์ทั้งหลังแต่แดดดีนะมันประมาณบ่ายสาม นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งชุดโปรเนาะ โปรหมื่นส่งทั่วประเทศนั่นแหละที่หมื่นหนึ่งเนี่ยปิดโปรไปแล้วครับ วันนี้วันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบิ่งนี่ใส่งาน นะครับ เห็นหลายอย่างเลยพัดลมพัดลม โอ้หลากหลายเลยแหละทีวี พัดลมตู้แช่ นี่ เปิดพัดลมพร้อม ในทีวีปิดไปแล้ว เอาแอร์พร้อมตู้แช่ นะครับ ลูกลูกนอนอยู่ข้างล่างข้างใน นี่แอร์ด้วย สองตัวพร้อมไปนี่พี่น้องเอ้ย นี่นะ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับสองตัวเย็นฉ่ำนั่นแหละ นี่ แม่กับเบิ่งทีวีเปิดพัดลมให้ร้านพร้อมอีกตัวหนึ่งอีก อีกตัวหนึ่งอีก นี่ อยู่กำลังไฟสามพันกว่าวัตต์ครับ เห็นไหมตัวล่างนะสามพันหกสามพันเจ็ดเปิดมือ แต่ว่าแบตผมนี่กลางคืนมันจะมันเริ่มเสื่อมแล้วผมเปลี่ยนเป็นระบบสี่สิบแปดแล้ว อ่าดิฟเจลสองร้อยหกสิบแอมป์สี่ลูก นะครับแบตมันก็สองสี่สองปีแล้วตั้งแต่ผมขาดทุนกับแบตเตอรี่เจลไปหลายแล้ว นี่ครับ สิบสองกิโลวัตต์ ตัวนี้เปลี่ยนไปลองเปลี่ยนเป็นสี่สิบมอสเฟสผมยกระบบเจ็ดสิบสองออกไม่ใช่ตัวนี้ นะครับแอโรบอดี้ ร้อนทำงานแต่ตัวนี้ไม่ทำงาน เพราะว่าอยู่ในห้องแอร์ครับไม่ร้อน อันนี้อยู่ในห้องแอร์นี่เปิดแอร์สองตัว ครับ นะ อาจารย์เอ อาจารย์เอ อ่ะนี่ครับ เฮ็ดโปไปครับผมนี่ ตู้เย็นอีกสองตัว นี่ อันนี้กี่คิวนะครับเก้าจุด ไม่รู้กี่คิวแล้ว เก้าจุดหนึ่ง คิวทีนี้สิบสี่ ผมให้เบิ่งหลายคลิปแล้วทุกคลิปแล้วเนาะนี่ สี่จุดสอง ก็มีอะไรอีก นี่ แล้วก็ นี่ก็เสียบตลอดตัวอุ่นนมนี่ครับนี่ เนาะ ใส่ทั้งบ้านหลายหลายอย่างเลย สามสี่พันวัตต์บ่เกินนี่แหละครับเพราะว่าตู้เย็นมันก็ เป็นแบบอินเวอร์เตอร์แอร์ก็อินเวอร์เตอร์ นะครับ เยอะเลยแหละครับ พัดลมทำงานแล้วก็ทำ อยู่ในห้องแอร์นะครับทำแนวประทำแนวนะครับ สิบสอง เค เต็มเปี้ยแบตเตอรี่สองร้อยหกสิบแอมป์แบบ ดิฟเจลสองลูก ชุดชาร์จผมก็เอาออกชุดหนึ่งนะครับแต่ก็มีสามเบิ่งมิเตอร์พี่น้องในบ้าน อู้ แต่เร็วไปเร็วเบิ่งขีดดำ <laughs> นะครับผมนี่ ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งโปรกันนะนี่คือให้เบิ่งว่าผมใส่เบิดบ้านจากโซลาร์เซลล์โดยจะว่า ช่างไม่ใช้โซลาร์เซลล์เลย ไม่มีดูคลิปช่างโซลาร์เซลล์เลยนี่ครับ นี่ตู้แช่อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตู้แช่ อ่ะแล้วก็ ทีมงานตอนนี้กำลังแพ็คลูกค้าก็อย่าตามหลายนะครับ <laughs> เมื่อเช้าก็โทษโทษตามกันสนั่นเลยนะ อ่าส่งเป็นล็อตๆครับล็อตทีละสามชุดห้าชุดบ้างเพราะว่าบูธเขาประกอบกันน่ะ เพราะว่าผมจัดห้าสิบชุดนี่ก็คือจนได้ข้างหมดละนะครับนี่ บูธนี่พวกได้บางคนได้สี แดงแน่สีนี่แน่นี่คือล็อตล็อตหลังที่สีแดงมานะครับ สามสิบแอมป์นะครับคนแรกๆจะได้ห้าสิบแอมป์นะเห็นบ่ที่บอกอ่ะอันนี้สามสิบนะ นะครับนี่ ครับ สามสิบ เอ นี่ห้าสิบโวลต์นี่เห็นไหมครับแผงพาเซลล์นะ อ่าถามว่านี่ได้ครบชุดกับส่งเพิ่นนี่ใบแพ็กเกจบางทีเขียนมาท่านนี่ ผมจะติดให้เบิ่งเบิดนี่ครับของผู้ใดเนาะรอบใดเนี่ยนี่ อ่าอันนี้เขามีหน้าที่พิมพ์ให้เนาะ นี่ นี่ครับ อ่านี่ นี่หลายเจ้าเลยแหละนะ นะครับ อ้าวบัดนี้ก็ผมเขียนบอกทุกอันน่ะอะไรติดติดแผงเนาะนี่ อ่าเป็นแบบใหม่แต่ก่อนเป็นแมนนวลนี่ตัวนี้เสียบบูทแต่เสียบเข้าบูทเลยนะครับนี่เสียบเข้าตู้บูทพลาสติกนะ อันนี้เสียบแผงห้ามผิดนะครับตัวยาวๆนี่เสียบเข้าแผงรับแผงมันจะเป็นหัวทู่บวก นะครับนี่ แล้วก็ขั้วเขาก็ใส่ให้เรียบร้อยขั้วแบตเตอรี่ อินเวอร์เตอร์นี่ เขาเขียนบอกอันนี้เสียบ เสียบลงแบตเตอรี่นะครับนี่เขาก็มีขั้วบอกอยู่แล้วนี่นี่ก็มีอีกอินเวอร์เตอร์ก็มาต่อนี่เลย อินเวอร์เตอร์บวกลบนี่ อันนี้ขั้วลบสีฟ้าเขามีบอกอยู่ อันนี้บวก อ่าสีน้ำสีน้ำตาลนี่ครับอินเวอร์เตอร์กำลังแพ็กกันนะกับแพ็กไปแล้ว แล้วก็นี่ไล่ ตรงนะครับอ่ะผมไล่ตะกั่วให้นะชุดหลังๆผมจะไล่แต่ว่าตอนนั้นได้สายไฟใหญ่กันแผงก็สายเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็นขนาดสายอ่าบวกเป็นสองเส้นเลยให้ดูง่ายๆนะอ่ะไปสิไล่ตะกั่วให้เบิ่งไปได้ งานแรกตะกอนทั้งไล่ตะกั่ว อ่ะสีดาวสีดาวทิศ ใกล้ๆต้องใส่ภาษาอังกฤษนะครับเมียนเรียกขานะครับเรียกขา แต่งแต่งแต่งเลยบไล
เขาบอกให้นั่งลงไม่ไม่ให้ไม่ให้ยองๆนะ
อ่ะ นี่นะครับจะไล่ตัวนี้เลยนี่ อันนี้ตัวเป็นเสียบบูทนะครับนี่เสียบบูท ที่นี่เสียบแผงเสียบบูทนี่เสียบบูทจะเขียนให้อย่างนี้ตัวนี้หัวแหลมจะไปเสียบเสียบบูท ตัวหัวแหลมบวกมันจะเป็นบวกผมไล่ตะกั่วให้อย่างดีเลย สายก็ทองแดงแท้ด้วย เบิ่งได้สิว่า สร้างบ่เบิ่งแต่ว่าผมลงทุกคลิปในบ้านเจ้าของนี่ใส่เปลี่ยนระบบไปเบิ่งเรียบร้อยว่าใส่แบตหยังแบตหยังนะครับ ลงให้เบิ่งหลายคลิปเลย นี่ไล่อย่างนี้เลยแต่ก่อนนี่อุดหอดกาว อุดกาว อย่างดีเลย นี่ครับมันลดการอากันสปากสายทองแดง สายนี่วิ่งไฟวิ่งดีเลยเมื่อมีการอากันสปากอย่างนั้นสองด้านเลยนะบวกกับลบ อันนี้ใช่ครับทั้งแผงทั้งลงบูทด้วย
กัญชา
อ่ะนี่ แล้วก็ไม่ ลอกอีกรอบหนึ่งอีก อืมเป็นยังเป็นยังนะครับพี่น้องเล่นงานให้เพิ่น ก็ล็อกให้เพิ่นความ ล็อกสองเบอร์ด้วยนี่ เอาเบอร์แบบแน่นสุดด้วย นี่ครับได้เคลียร์ออกเลย จะเบิ่งทีมงานแพ็กแผงกับแพ็กนะทีมงานแพ็กบูทกับแพ็ก จนเหลือตามนั่นแหละครับเพราะว่าผู้ใดท่านก็คือท่าน แต่ว่าปิดโปรไปแล้วนะ โปรหมื่นรับเองหนึ่งหมื่นครบชุดพร้อมใช้งาน ไอพีพีวัดลมเครื่องซักผ้าการน้ำร้อน หลอดไฟ อันนี้มันจะเสียบ เสียน งัดเห็นแน่นกอกเกษกรจะยุดหอดกาว ความนี่ครับแน่น
โทรศัพท์หลุดมือ
ดังกึกเลย จะบอกวิธีการ ว่าตัวนี้มันเสียบตัวไหนตัวไหนที่ผมบอกลงคลิป มันมีทั้งรูปเขียนบอกทุกอย่างนะครับ ดึงไม่ออกแล้วก็ล็อก คีมล็อกให้ย่างแน่นหนาเลยครับ ใช้ยาวๆครับประกันหนึ่งปีดูแลตลอดชีพคือเก่าเลย อันนี้เสียบเข้าบูทนะครับเสียบประตูบูทแบบนี้นะผมจะเขียนระบุนะหัวแหลมนี่ นี่ แล้วก็จะมีตัวล็อก ล็อกทั้งอันนี้นี่นี่ นี่บวกเขานี่เลยนี่ แต่อันนั้นเขาแพ็คเขาเขียนบอกแล้วทีนี้ยังไม่ได้เขียนบอก แต่จริงๆผมจะเขียนบอกอย่างนี้ ผมจะเขียนบอกเลยนะครับ เขียนบอกเป็นมือแม่นวลนี่แหละ นี่บวก อันนี้ลบ อันนี้ เสียบ แผงเข้า นี่ครับ ข้างล่าง ก็จะมีบวกกับลบ เสียบ สาย ลงแบตเตอรี่ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เบิ่งแบตเตอรี่นะครับนี่บวกกับลบ อันนี้เป็นสวิตช์หลอดไฟ หลอดสว่างอันนี้เป็นฟิวส์หลอดไฟนะครับเบรกเกอร์นี่ให้ใช้แค่ตัวเดียวนี่ขึ้นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้ auto นะครับทำงานอันนี้ห้ามขึ้นนะครับ ห้ามขึ้น ขึ้นเมื่อ เบิ่งคลิปนี่ดีนะครับขึ้นเมื่อ แบตเตอรี่น็อก แบตเตอรี่ชาร์จไม่เข้า แบตเตอรี่ชาร์จ ไม่เข้า นะครับเนี่ย แบตเตอรี่ผมคือภาษาต่างดาวนะบอแอร์ต่อแบตรี่รี่รี่นะไม่มีเตอร์นะครับแบตตะเลยนะ อ่า อายุเมื่ออายุแบตนะครับเมื่ออายุอายุงานนี่แหละเมื่ออายุ สองถึงสามปี ขึ้นไปนะครับ หรือแบตน็อกนะครับเนี่ยเนี่ยจำเบิ้งคลิปนี้ดีนะครับเนี่ยขึ้นแค่ตัวเดียวมันจะเป็น auto เป็นไฟสีม่วงตัวนี้ อ่าคือใส่ในที่ผมว่าเข็มบูดบ่ขึ้นบ่ขึ้นในเข็มแอมนี่คือมันคู่กันมันที่บ่งบอกถึงว่าแบตเตอรี่ท่านเสื่อมแอมลดน้อยขนาดไหน เพราะว่าหน้าปัดมันไม่ขึ้นคือแบตเตอรี่มันน็อกนะครับมันบ่แสดงสถานะว่าต้องชาร์จกี่โวลต์มันจะทำงานอัตโนมัติเองเขาไม่ต้องไปถอดแบตท่านขึ้นฝั่งนี้นะครับเอาฝั่งนี้ลงก่อนแล้วขึ้นฝั่งนี้ปุ๊บประมาณไม่เกินสิบถึงสิบห้าวินาที เข็มมันจะบูดมันจะขึ้นไปแล้วกันแบตมันน็อกหลาย อ่าคือมันต่ำกว่าหกโวลต์มันจะไม่แสดงสถานะหน้าจอนะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต่ำกว่าห้าโวลต์บางทีก็ต่ำกว่าหนึ่งโวลต์เนี่ยแอมป์มันจะขึ้นต่างกันนะขึ้นตัวนี้ปุ๊บถ้าแบบมันต่ำสุดเลยพี่ตีพี่หกสิบแล้วมันเวลาโวลต์มันขึ้นเนี่ยมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆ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 ถ้าเต็มนี่ปุ๊บปกติถ้าโวลต์อยู่ประมาณสิบสี่ สิบห้าโวลต์เอาตัวนี้ลงแล้วก็ขึ้นนี่มันก็จะปกติเลยนะครับนี่คือวิธีการบอกอ่าแล้วก็ อ่าตัวนี้ฟังนี่นะครับให้เสียบ หลอดหลอดที่แถมไปให้นะครับใช้ กับ หลอด ไฟ ที่แถม ไปให้ สองหลอดนะครับสอดแจ้งนี่หลอด อ่า จะมีหลอดมีขั้วมียังให้เรียบร้อยนะครับก็จะมีหลอดมีขั้วนี่นี่ให้นี่ ใส่ติดเบิร์ดนะครับเพราะมันทำให้ง่ายที่สุดแล้ว จะไปมองแบบอันนี้คือซื้อเนี่ยเนี่ย ใส่ขั้วไหนก็ติดหมดนะครับ ที่ท่านได้ไปเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวจะเอายาวๆในคลิปนี้มันคือเป็นคลิปนี้นะครับเพราะว่าโปรนี่มันเป็นโปรที่ทรงคือปิดไปแล้ว อันนี้มันโปรย้อนที่คนขอมา แต่กับโปรข้างเพื่อนนี่ ใส่ขั้วไหนก็ได้ครับผมมันติดเบิร์ดหลอดที่ผมเฮ็ดง่ายที่สุดแล้วนะครับใส่อย่างนี้ แล้วมันจะมีหูขันจังซี่นี่ไปเบิ่งเอาบ่แม่นมาแง่จังซี่เด้อครับนี่มันมีหูขันอยู่ มีรูอยู่นะครับ มันมีรูซ็อกเก็ตอยู่ นะนี่ขันอย่างนี้เลย เราทำให้อย่างอย่างล็อกนี่แล้วก็ล็อกให้มันแน่นอย่างนี้ นะ นะแล้วก็ใหญ่ตรงนี้ อืมอ่านี่แล้วขันอย่างนี้ อ่าว่ามันข้างใดมันก็ติดเลยนี่ก็เปิดหลอดนี่เลยสองสามหลอดแต่แถมไปมีขั้วอ่าดูว่ามันติดขั้วยังไงได้นี่ก็เบิ่งขั้วแบตที่ท่านได้ นี่อ่ะขั้วไหนก็ติดนะ มันเป็นเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรขั้ว
หมายถึง
นี่ถึงอีกเอาลวดอลูมิเนียมก็ได้ครับ นี่นะ อันนี้บวกเห็นบ่ครับนี่บวกลบอ่ะผมติดต่อให้เบิ่งนี่เนาะ ดูนะนี่ติดนะครับ เป็นหลอดอย่างนี้เลยเขาเรียกว่าตัวนี้เป็น อ่า daylight warm light หรือ daylight โอ้จำสีไว้นี่อ่ะแล้วก็ผิดข้างให้ดูดู นี่ แบบเพชรให้ง่ายๆใส่คุ้มค่านี่ครับไร้ขั้วเขาเรียกว่าหลอดไร้ขั้ว ของผมจะเป็นไร้ขั้วแต่ถ้าท่านอาจไปซื้อไหมมันอาจจะใส่ผิดข้างบ่ติดวันมีบวกลบอันนี้คือไร้ขั้วเออลืมบอก แบบที่ได้ไปเนาะ ต้องไปเติมน้ำกรดก่อนนะครับนี่คือบอกคลิปนี่เบิ้งให้จบทุกคนทุกท่านที่ได้โปรนี่ไปแบตที่ส่งนะครับนอกจากไปติดตั้งมันจะมีน้ำกรดเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าส่งไปเขาจะคนส่งเขาจะไม่รับเขาเรียกว่าวัตถุอันตราย นะครับมันจะไปเปื้อนไปกัดไประเบิดอย่างที่เขาคือมันพร้อมที่จะมีไฟถ้าเขาเติมน้ำกรดนะนะครับ ก็คือ ให้ไปเติมน้ำกรดก่อนนะครับแต่ก็ใส่เลยบ่แม่นบุญคนเอาไปปุ๊บใส่เลยบ่มีไฟนะครับนะให้ไปเติมน้ำกรดก่อน ก่อนใช้งานนะครับ อ่ะอันนี้ อ่ะยกตัวอย่าง อันนี้หายไปแล้วนี่แบตเตอรี่ สายลงแบตเตอรี่นี่ สายลงแบตเตอรี่นี่ลงอย่างนี้นะครับอันนี้คือสายแผงความเสียบฝั่งหนึ่งนี่ บอกแล้ว และนี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ไปเสียบแผงห้ามผิดนะ นี่เสียบแผงมันสีเงานี่มันสีเสียบแผงไอ้เขียนบอก นี่เสียบแผง ห้ามสลับกันนะครับ เสียบแผงกับบูทนี่ห้ามพลิกกันเพราะว่ามันผิดขั้วมันคนละสีถ้าผิดข้างหนึ่งคือผิดเลยเอามาใกล้ๆนะ มันจะไปเห็นเขา เฮ็ดให้เขาชัดเจนว่าจะไปซ่องอยู่กิโลกว่ามันบ่ได้ได้เลย นี่ เนี่ย สายเสียบแผงคือเอาแผงแถวนี้ แผงมันจะเป็นบวกหัวทู่นี่เราต้องรับโดยลบ กลัวลบแต่อย่าไปมองบวกลบผมบอกหลายรอบแล้วคือสายแผงมาตรฐานมันจะเป็นหัวแหลม ก็ต้องเอาตัวทู่ไปรับนี่ จำคนที่ได้ไปล็อตหลังเนาะล็อตหลังนี่หลังที่ปิดโปรไปแล้วเนี่ยสายบวกมันจะมีสองเส้น นะรับกับแผงกับแผงเป็นหัวแหลมนี่คือเขาจะเขียนเน้นตัวนี้ อ่ะเสียบแผงนะครับตัวนี้ นี่ เสียบบูทนี่คือเสียบบูทนี่ ไม่ได้เขียนนี่ จริงๆมันจะเขียนไปให้เลย เสียบบูท ให้เขาเห็นชัดๆเลย พอคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้ท่านคนหลังๆเลยเข้าใจทีเดียวเลย เอาที่ได้ไป นี่ครับบางคนก็ตามตามเพราะว่ามันที่เป็นรถ ที่ทรงรถที่สุดท้ายและรองสุดท้าย นี่ครับ มันที่บีบออกได้เลยนี่ แต่มันแน่นนะเสียบเนี่ยมันดังกึบเลยนะมันจะมีขั้ว มีเทปเปอร์นะครับแน่นมากเลย เวลาออกกับพยายามมาใส่ครีม อย่าไปดึงนะครับขาดเลยนะ แตกรุดนี่ ครีมโมแรมงี้ให้มันลงพร้อมกันนี่ก็ดึงนี่แน่นหนาเลยนะครับเวลาเสียบเสียบมันดังแก๊กเลยนี่ นี่อันนี้เสียบเข้าบูทนี่เข้าบูทนะครับเบิ้งดีๆนะครับเบิ้งคลิปไปดี เสียบนี่ นี่แกลกเสียบเข้าไป นี่ แล้วก็ขั้วแบตเตอรี่นะครับ นี่เขาเขียนบอกนี่ มีขั้วไม่ยังไงพร้อม นี่ สายเสียบสายเสียบแบตเตอรี่นะครับการหัน นี่ แหนดากขึ้นอย่างนี้นี่ อ่าพวกธรรมดาแต่ตัวรับบวกต้องเป็นตู้เนี่ยที่บวกเขาบอก นี่ นี่ครับ นี่ ลงแบตเตอรี่แต่เขาเอาสายอินเวอร์เตอร์มันมีบวกลบก็ใส่นี่เลยขันน็อตเบอร์สิบออกนี่ แล้วนี่ขัน อินเวอร์เตอร์มันจะมีสองเส้นนะครับกับขันอินเวอร์เตอร์เส้นนี้นะครับ ที่ทำให้ไป นี่ก็จบ อ่ะเดี๋ยวจะไปเบิ้งเขาแพ็ค อะไรทั้งไหนทั้งไหนอันนี้เขานี่กำลังลงเดี๋ยวไปเบิ้งทีมงานผลิตกับจุพุ่นอีก ผมออกตามรถเขาก็ตามกันเนี่ยผมก็เลยลงคลิปให้เบิ้ง ครับ คุณเกียร์กันเท่านั้นนั่นแหละแผงก็ขึ้นรถนะครับต้องพาแผงพาเซล เออ นี่ นี่อันนี้มันเป็นพวกห้าร้อยห้าสิบวัตต์ นี่คือ นี่ท่านนี่เขาแพ็คอยู่นี่ สามสี่แพ็คนี่โทรมาตามกันเท่านั้นเลยนี่ทีมงานประกอบอยู่นี่ นี่ นี่
เสร็จแล้ว เหลือสองตัวสุดท้ายแล้ว
อ่า <laughs> นะครับนี่ก็ประกอบตัวอยู่หันก็เป็นสิบนะครับคือรถนี่ก็ที่ปิดอันนี้เป็นโค้งส่งท้ายนั่นแหละที่บอกกันนะก็คือไอ้มื้อวันที่สี่ เออวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบเจ็ดโอ้ย เบอร์ไปแล้วผม ครับก็ ส่งตามนี่แหละ ใส่กัน ครับ เอาท่านใดสนใจชุดแบบไหนก็โทรมาสอบถามเอานะครับตามเบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก กันตภณโซล่าเซลล์เอาที่ตั้งร้านเนาะ โอ้ยมันบ่มีบ้านเลขที่ มันบ่ชัดนะครับผม บ้านเลขที่หกสิบหกหมู่ห้าบ้านลำดวนตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์หรือพิมพ์ไปที่ ร้านกันตภณโซล่าเซลล์ร้านกันตภณโซล่าเซลล์ ร้านกันตภณโซล่าเซลล์ตามนี้เลยนะ อ่าพิมพ์เข้าไป ร้านกันตภณโซล่าเซลล์นะครับนี่ พิมพ์ให้มันถึงนะครับ โอแมนกันตพัฒน์กันตพจน์พระเจ้าหลงนะครับพระเจ้าหลงนะ อ่ะ แล้วก็สิไล่ส่งให้เพิ่นละ นะครับตามนี่แหละ เอาขอบคุณครับผม